การหาผลบวกโดยการตั้งบวกจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย มีการทด จากประโยคสัญลักษณ์ สิบห้าบวกหก เท่ากับเท่าใด นำ สิบห้า ตั้งบวกด้วย หก พิจารณาหลักหน่วยและหลักสิบจะเห็นว่า ห้าบวกหก คือหลักหน่วย บวกกันเท่ากับ สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ไว้ที่หลักหน่วย ทด หนึ่ง ไว้ที่หลักสิบ จากนั้น หนึ่งสิบ บวก หนึ่ง ตัวทด จะได้เท่ากับ สอง ข้อนี้ตอบ ยี่สิบเอ็ด เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ ห้าสิบห้าบวกสิบเก้า เท่ากับเท่าใด นำ ห้าสิบห้า ตั้ง บวกด้วย สิบเก้า จากนั้นพิจารณาหลักหน่วยและหลักสิบ จะเห็นได้ว่า ห้า และ เก้า คือหลักหน่วย บวกกันเท่ากับ สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง ไว้หลักสิบ บวกหลักสิบโดยการนำ ห้าสิบ บวก หนึ่ง สิบ บวก หนึ่ง ตัวทด เท่ากับ เจ็ด คำตอบของข้อนี้คือ เจ็ดสิบสี่